คำสั่งสอนธรรมให้ละสิ่งไม่สมควรแปดประการ คำสอนเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหนึ่ง ตรงกับแรมสองค่ำเดือนหนึ่งปีจอ ผู้ปฏิบัติไม่ติดความสวยงาม ไม่ติดดี ต้องถอนตะปูแปดตัวออกถึงจะเรียบร้อย ตัวที่หนึ่งคือทิฏฐิเห็นผิดทำนองครองธรรม ตัวที่สองคืออุปาทาน ยึดมั่นในสิ่งต่างๆ ตัวที่สองนี้มีบริวารอยู่ห้า หนึ่ง ง่วงเหงาหาวนอน สอง ขี้เกียจขี้คร้าน สาม ฟุ้งซ่านรำคาญใจ สี่ กลัวจิปาถะ ห้า อยากเกินประมาณเกินขอบเขต มีโสมนัสโทมนัสปนอยู่ หมุดตัวที่สามคือตัณหาสาม เราต้องแยกใช้พอควร เช่น เป็นหนี้อยากจะให้หมดหนี้ ไม่มีงานทำอยากจะได้เงินก็ต้องใช้ตัณหา สัมมาอาชีวะประกอบอาชีพที่สุจริตธรรม ขั้นต้นก็ต้องอาศัยตัณหา ทางที่ถูกก่อนคืออยู่ในสมุทัย แต่ต้องแสวงวิชาตั้งแต่เยาว์จนใหญ่ก็ต้องอาศัยตัณหาเป็นมาตรฐาน แต่ต้องอาศัยสุตะ การฟังจึงจะเป็นประโยชน์ในการศึกษา ทั้งคติโลกและคติธรรม ฟังแล้วก็เก็บเอามาสอน เหมือนนางบุญเรือนที่แกะกิ่งทำด้วยไม้หน้าปัดนาฬิกา และที่ข้างหน้าชั้นล่างหนึ่งแถว แกะออกแล้วถอนหมุดออกไม่ได้ ก็เหมือนกับผู้ที่ละข้างต้นจะถอนสมุทัยให้สิ้นไปยังไม่ได้ ก็เก็บไว้พิจารณาและสอนตนเองเสมอ เหมือนนางบุญเรือนเก็บมาสอนเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหนึ่ง เมื่อสอนแล้วก็ทิ้งไป ข้อนี้เหมือนกับผู้รู้เห็นแล้วว่า อาศัยเจ้าของที่เขานำมาเขาถอนให้เอง เหมือนกับเราอยากจะพ้นทุกข์ ก็ความอยากนี้เป็นตัณหา อาศัยความอยากก่อน เมื่อรู้ว่าความอยากนี้ไม่รู้จักจบสักที ที่แท้ก็เลิกอยากนั่นเอง เมื่อเลิกอยากได้เมื่อไหร่ก็พ้นทุกข์เมื่อนั้น หมุดตัวที่สี่นี้สำคัญมาก คือมานะแยกจากทิฏฐิ มานะสองอย่าง มานะเอาชนะทางผิด เรียกว่าไม่ตรง มานะทางที่ถูกเหมือนกับเจ้าของบ้าน คือกายวาจาใจ กายคือตัวนาฬิกาที่คล้ายตู้ วาจาคือเสียงนาฬิกา ทำเพลงไปบ้างบอกเวลาไปบ้าง อีตอนนี้ต้องมีสติให้รู้ว่า วาจาจะกล่าวถูกหรือไม่ถูก ชีวิตของเราได้หมดเปลืองไปทุกวินาที จะรู้ได้ทันทีว่าตรงไหนให้มันเทียบกับคนอื่นที่เขาเทียบมาจากวิทยุ เครื่องหมายมรรคมีองค์แปดโดยมากเขาเทียบแปดนาฬิกา กลางคืนยี่สิบนาฬิกาก็สองเหมือนกัน คนเราก็มีสองทั้งนั้นคือรูปนาม ฟังแล้วเกิดปัญญา เห็นแล้วเกิดปัญญา รู้แล้วก็ไม่ยินดียินร้าย สักแต่ว่าอาศัยไปวันๆ มองเข้าไปข้างใน ถ้าไม่มีกระจกเหมือนปัญญาแล้วจะเห็นลูกตุ้มไม่ได้ เพราะอยู่เสมอ แต่การแกว่งไวนั้นต้องมีสติคอยเหนี่ยวรั้งให้ทำถูกเสมอ เหมือนกับลูกตุ้มนาฬิกามีอยู่สาม ได้กับกาย วาจา ใจ ถ้าใจจะแบ่งไปคิดเรื่องอะไร ถ้ามีสติยับยั้งไม่ให้ออกมาทางกายวาจา ก็ย่อมไม่มีโทษ ถ้าขังใจอยู่เสมอ ใจก็จะทำหน้าที่ทางดี เหมือนนาฬิกาตรงเวลาและเครื่องดี เราต้องมองเห็นเข็มทิศคือการกระทำของเราว่าจะทำถูกไหม ถ้าถูกแล้วมองของคนอื่นเขาก็เหมือนกับคนที่เขาทำความดีเราทำได้ก็หมดธุระ หมุดที่ห้าคือความริษยาผู้อื่น เห็นเขาได้ดีก็ริษยาเขา เห็นใครรักกันมาก ก็มีความริษยาอิจฉาเจือปนไปด้วยความโง่เขลาเบาปัญญา เรียกว่าความไม่รู้เท่าเหตุหรืออวิชชาครอบงำแล้ว ที่แท้อวิชชานี้คือความไม่รู้ตั้งแต่เล็กมาเลย เมื่อรู้ภาษาก็ไปติดสมมุติแน่นแฟ้น ถ้าไม่มีแล้วก็ไม่ริษยาอธรรมอะไร เพราะอาศัยสุตะการฟังทั้งนั้น หนีไม่พ้น ฟังแล้วกลับให้เป็นของดีก็จะไม่มีริษยา หมุดที่หก ความละโมบโลภมากอยากใหญ่ ได้เท่าไรไม่รู้จักพอ เพ่งเล็งเอาของคนอื่นเขามาเป็นของตน ไม่เห็นหัวอกคนอื่นเขาบ้าง ไม่มีความเมตตากรุณาเพื่อนร่วมโลกด้วยกัน เห็นแก่ได้ฝ่ายเดียว อย่างนี้เรียกว่า หมุดสำคัญต้องตัดความละโมบโลภมากอยากใหญ่ใจสบาย หมุดที่เจ็ดความตระหนี่เหนียวแน่นไม่เอื้อเฟื้อเจือจุนผู้ใด ไม่แบ่งปันให้ใคร ขอร้องให้ช่วยเหลือก็ขาดเมตตาด่าซ้ำ ขาดอริยทรัพย์ภายในเพราะใจเป็นอธรรม ไม่เห็นแก่หน้าใคร เพราะอาศัยความตระหนี่ขี้เหนียว ครอบงำประจำใจถ้ากลับตัวได้อาศัยหลักพรหมวิหารสี่มีเมตตากรุณาแก่เพื่อนร่วมโลก ก็จะระงับดับโศกของคนทั้งหลาย เพราะแบ่งปันทรัพย์ของตนออกแจกจ่ายก็จะสบาย เพราะไม่ตระหนี่มั่งมีเอ่ย หมุดที่แปดโทสะ หลักนี้รวมยอดทั้งเจ็ดหลัก รวมแล้วลงหลักที่แปด เพราะว่าปรารถนาใดไม่สมปรารถนา ก็เกิดโมโหโกรธากันยกใหญ่ อาศัยอวิชชาบังหน้าไว้จึงไม่เห็นทุกภัยในสังสารวัฏ กำหนดมัวเมาไปด้วยกามารมณ์ ไม่สมมาตรปรารถนาก็ร้องไห้ไฟน้ำตา จะเถียงเขาก็ไม่ได้เขาใหญ่กว่าจึงต้องโศกาตะบึง ถ้าผู้ใดฆ่าความรักหักความโลภความโกรธหลง ยุยงส่อเสียดให้หายไป โทสะจะมาแต่ไหน ใจสบายจึงต้องอาศัยหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าคือศีลสมาธิปัญญา เป็นหลักชักลูกโซ่เหมือนไขลานนาฬิกา ไขแล้วตรงเวลาด้วยเข็มหมุดถูกส่วน คือการเวลาเหมือนกับลานนาฬิกาทั้งสามลาน ลานที่หนึ่งได้กับหัวใจที่เต้นตุบตับทำเวลา อีกลานหนึ่งได้กับโลหิตที่จ่ายไปทั่วกายกายา อีกลานหนึ่งคือลมหายใจที่พัดไปมาจึงหายใจได้ จึงรอดตายอยู่ถึงแก่ชรา โลกมนุษย์อยู่ได้ดินน้ำลมไฟ ท่านจงจำไว้ เหมือนเปลี่ยนนาฬิกาถ้ามองไปทีไร เห็นสีเหลืองเป็นเครื่องของศาสนา เพราะว่าสีโอ๊กมันติดอยู่ข้างหน้านาฬิกา นางบุญเรือนบอกศิลาฤกษ์แล้วจึงได้แงะออกให้ผ่องใส สาธุชนทั่วไปจะทำมาค้าขายหากำไร ก็ไม่ต้องร้องโอกว่าขาดทุน เพราะจะทำสิ่งใดก็มีแต่ได้เพราะใจบุญ นางบุญเจือนายพิพัฒน์เขาจัดให้นาฬิกาเรือนใหญ่เป็นเครื่องหมาย เสียสละทักเท่าไหร่ก็ไม่หมดกับสดใส ถ้าทำจริงต้องยิ่งใหญ่เหมือนข้าได้นาฬิกา จึงหาบุญให้ส่งไปทอดผ้าป่าที่วัด ใครอยากได้โมทนาเอา บุญสำเร็จที่ปัตตานุโมทนา ไม่ต้องซื้อก็ยังได้ส่งปีเก่า เพราะใกล้จะเข้าปีใหม่ ขึ้นปีใหม่ได้บุญช่วย จะได้มีบุญหนุนให้ประเทศไทยเจริญรุ่งเรืองสุขใส พวกเราที่อาศัยประเทศไทยจะได้มีความเจริญสุขใสต่อไป ตั้งแต่วันที่หนึ่งปีใหม่จะปรารถนาสิ่งใด จงสำเร็จผลทุกประการตลอดกาลทุกเมื่อเทอญ